วันนี้นะฮะผมจะพามาดู หนึ่ง ความพิเศษ แล้วก็เป็นรถที่ Limited Edition มาก ๆ ในบ้านเรานะพวงมาลัยขวามีแค่ ห้าร้อย คัน และในบ้านเรามีเพียงแค่ สามสิบ คัน มาครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงสำหรับคันนี้เลยก็คือ Mini Cooper เจ ซี ดับเบิลยู John Cooper Works จี พี Edition นะครับผมสำหรับ จี พี Edition เนี่ยต้องพูดว่าพื้นฐานของตัวรถเนี่ยเขาใช้พื้นฐานเดียวกับเจ้าตัว Mini Cooper เอฟ ห้าสิบหก สิ่งที่แตกต่างก็คือเรื่องของรายละเอียดทั้งหมด detail ทุกอย่างกันชนหน้าชุดแต่งทุกอย่าง แตกต่างกับเจ้าตัว เอฟ ห้าสิบหก ทั้งหมดเลยนะครับผมที่เราสังเกตเห็นง่ายๆนะครับในเรื่องของกระจังหน้านะเรื่องของกระจังหน้ากันชนหน้าเนี่ยก็คือมิติเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว เจ ซี ดับเบิลยู แต่ทีนี้มันมีความพิเศษในเรื่องของพิมพ์สีต่างๆ ที่เขาจะเล่นลูกเล่นล้อด้วยสีแดงใช่ไหมแล้วก็จะมีโลโก้ตรงนี้เขียนว่า จี พี ฝากระโปรงนี้ก็จะมีในเรื่องของ จมูกเป็นคาร์บอนนะครับ อันนี้เป็นคาร์บอน แล้วก็โลโก้มินิก็จะเป็นสีดำ แล้วก็สีนี้สำหรับเจ้า จี พี ผมอันนี้ผมไม่มั่นใจในข้อมูลนะ แต่ว่ารู้สึกว่า จี พี เขาก็จะออกมาเป็นสีนี้อย่างเดียว character นี้บ่งบอกลักษณะว่านี่คือ Mini Cooper เจ ซี ดับเบิลยู จี พี สิ่งที่ได้สังเกตเลยคืออย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่ารถคันนี้ผลิตมาเพียงแค่ สามพัน คันทั่วโลก แล้วก็ขับขวา ห้าร้อย คัน แล้วก็บ้านเรามี สามสิบ คัน คันนี้ number run อยู่ที่เบอร์ ศูนย์สี่เจ็ดหก ก็เป็นคันที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ที่ผลิตออกมา พอเป็นรถที่มีการ run number อย่างเงี้ยน่าเก็บไว้ เพราะคิดว่ายังไงก็มีอนาคตแน่นอน พวงมาลัยขวายิ่งน่าเก็บมากกว่า พวงมาลัยขวามีแค่ ห้าร้อย คัน แสดงว่าพวงมาลัยซ้ายเนี่ยที่เหลือมันจะอยู่อีกประมาณ สองพันห้าร้อย คัน พวงมาลัยขวา rare กว่า มีเรื่องของโป่งหน้า โป่งหน้าตรงนั้นนะที่ผมบอกอะโป่งหน้าปุ๊บมาจนถึงโป่งหลังตรงเนี้ย คือเขาไม่ได้ทำเป็นโป่งให้มันเป็นแบบว่าสั่นรับแล้วแบบออกเรียบๆลงไปนะ แต่มันจะเป็นการที่เขาทำให้มันเป็นคลีบ คลีบตรงนี้ คือคลีบตรงนี้มันมีมันมีประโยชน์นะ ไม่ใช่ว่าทำแบบโป่งขึ้นมาให้มันลอยๆ แต่ว่าคลีบตรงนี้มันทำมาเพื่อดักอากาศ พออากาศผ่านตรงนี้ใช่ไหมแรงอากาศทั้งหมดมันจะกดเข้า พอกดเข้าตรงนี้แล้วมันจะรีดออกท้ายไว พอมันรีดออกท้ายไวตรงนี้เท่ากับว่ารถมี traction แล้วพอมีลมกดรีดออกท้ายไวเท่ารถก็จะเร็ว อันนี้เป็นเรื่องของหลัก aerodynamic สาย circuit อ่ะ คนที่แบบว่าชอบขับรถ circuit อะไรเงี้ย ก็คือเขาจะเน้นที่มีเรื่องของการที่ใช้คลีบเพื่อใช้แรงลมใช้ aerodynamic ในการช่วยนะครับ เรื่องของ traction ตัวรถ หางหลังนี่เป็นลักษณะโดดเด่นเลยของเจ้า จี พี คือเขาจะเขียนตรงนี้เลย ตัวใหญ่ ๆ เลยว่า จี พี ไฟท้ายก็จะเป็นเหมือนเจ้าตัว เอฟ ห้าสิบหก diffuser หลังคันนี้ท่อออกกลางนะครับผม และท่อคันนี้รู้สึกว่าเป็นท่อไทเทเนียม เสียงโคตรลั่น sound แบบอย่างเดือดมาก เดือดมากๆนะครับคันนี้ ตัวนี้ก็มีโลโก้ จี พี version มาดูที่ล้อครับ ล้อคันนี้ให้มาเป็นล้อ จี พี version นะ เป็นขอบ สิบแปด นิ้วนะครับผม และก็ให้เบรกมาเป็นเบรก สี่ pot ใหญ่ของ John Cooper Works โห ต้องพูดว่าเบรกนี่เต็มมากเลยนะ มันลงตัวแล้วอ่ะ เพราะรถคันนี้มันทำสร้างถูกสร้างมาเพื่อเป็นเรื่องของ performance ซะมากกว่า ไม่ได้เน้น daily use ทีนี้ยางครับ ยางก็ได้มาเป็นตัว Bridgestone Potenza นะครับผม ก็ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองสองห้า สามห้า อาร์ สิบแปด เราไปดูรายละเอียดในเรื่องของภายในกันไหมว่าภายในเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ แต่ต้องพูดว่าภายในมันดูซิ่งอ่ะ ได้อารมณ์มาก ไปดูภายในกันดีกว่าครับไปทีนี้เราเข้ามาที่ภายในของเจ้า Mini เจ ซี ดับเบิลยู จี พี คันนี้แล้วนะครับผมก็ต้องพูดว่าทุกอย่างเขาจะมีเอกลักษณ์คอยบอกตลอดว่า เฮ้ย คุณกำลังขับ Mini Cooper ที่เป็น จี พี อยู่นะครับ ก็คืออย่างเช่นอันแรกขึ้นมาปุ๊บ ตรงนี้เลยตรงคอนโซลฝั่งด้านคนนั่งเนี่ย ก็จะมีเขียนบอกเอ่อ run number แล้วว่า จี พี ศูนย์สี่เจ็ดหก นะครับผมพวงมาลัยพวงมาลัยต้องพูดว่าพวงมาลัยเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัว เอฟ ห้าสิบหก ปกตินี่แหละ แต่สิ่งที่แตกต่างไปเลยก็คือเรื่องของ Paddle Shift Paddle Shift ด้านหลังเนี่ยตรงนี้จะมีบอกว่าเป็น จี พี ถ้าหากว่าเป็นตัว เอฟ ห้าสิบหก ธรรมดาจะเป็น Paddle Shift อันเล็กๆ มันจะไม่ได้เต็มแผ่นขนาดนี้ อันนี้เป็น จี พี version ซึ่งเป็น Paddle Shift แบบที่ผมชอบอีกแล้ว Paddle Shift อยู่ติดกับพวงมาลัย ตอนเราเลี้ยวเหมือนสมมติเราไปขับใน track คือต้องพูดว่าเจ้า จี พี version เนี่ยเป็นรถที่สร้างมาสำหรับเพื่อที่จะเอาไปวิ่ง track ได้เลยนะครับผม แล้วจังหวะคุณอยู่ในโค้งอ่ะ แล้วคุณจะแอบขโมยนิดนึงที่คุณจะต้องแบบใช้เกียร์หรือคุณต้องต่อเกียร์อะไรเงี้ย คุณสามารถตรงนี้ได้เลย คือมันแบบมันอยู่ติดเป็นทั้งหมดทั้งที่คุณเลี้ยว พอคุณเลี้ยวปุ๊บ Paddle Shift มันก็ตามพวงมาลัยไปด้วย อย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าสะดวกแล้ว ฟังก์ชันต่างๆ ตรงนี้มันก็จะคล้ายๆกับตัว เอฟ ห้าสิบหก แต่ความพิเศษเลยก็คือเรื่องของหน้าจอตรงนี้นะครับผมจะมีสัญลักษณ์บอกว่าเป็นเจ้าตัว จี พี ใหม่เนี่ยเป็นไมล์ดิจิตอลแล้ว แล้วสำหรับคันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าวิ่งโคตรน้อย วิ่งมาแค่ หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมก็คือเป็นรถที่ต้องพูดตรงๆว่าเขาก็คงไม่ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันอะไรกันมากมายนะครับผมก็เอาไว้วิ่ง track day หรือเอาไว้วิ่งวันหยุดหน้าจอตรงนี้ก็เป็นจอ command ตามสไตล์มินิและถัดลงมาฮะก็เป็นเรื่องของแอร์ก็เป็น Air Auto ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาปกติก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่รถณปัจจุบันเนี้ยจำเป็นจะต้องมีแล้วนะครับ พอลงมาก็จะมีเรื่องของปรับ traction control off นะครับผมเผื่อไปวิ่ง track ก็ปรับ traction control off แล้วทีนี้ก็ปุ่ม engine start stop นะครับต้องบอกว่ามินิให้ปุ่ม engine start stop มาผมว่ามันเท่มากเลยนะ คล้ายๆสวิตช์ตัดไฟของรถที่เป็นรถแข่ง circuit รถแข่งอะไรเงี้ยจะเป็นคล้ายๆสวิตช์ตัดไฟแต่เท่จริง แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของ power outlet เกียร์ก็เป็นเกียร์ stick แล้วนะครับผมตรงนี้นะฮะพอจะเข้าเกียร์เราก็ปุ๊บกดตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงมาใช่ไหมมันจะมีกดด้านขวาหนึ่งแล้วก็เลื่อนลงมาที่ก็ใช้งานได้เหมือนรถปกติทั่วไปเลยนะครับผมทีนี้พอมาที่เบาะแล้วโอ้โหเบาะอันนี้ต้องผมต้องพูดเลยผมชอบมากผมโคตรชอบเลยอย่างหนึ่งของมินิเลยคือ เบาะที่ปรับแบบ low position ได้ คันนี้ผมปรับได้ low position จนเตี้ยมากได้จริงๆนะครับผมก็เป็นเบาะที่ให้มาอารมณ์คล้ายๆกับเบาะ bucket seat นะครับไม่ได้ปรับไฟฟ้านะ เป็นเบาะที่ปรับแบบ manual ที่เขาใช้เป็นเบาะอย่างนี้ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ พอเขาเป็นรถที่เป็นตัวเวอร์ชันที่เอาไว้สำหรับวิ่ง track ได้อะเหมือนเขาจะต้องการให้มัน lightweight อะคือไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรที่มัน มีไฟฟ้าอะไรเข้ามาเพื่อเพิ่มน้ำหนักอะไรเข้าไปคือทุกอย่างอาจจะ lightweight หมดนะครับผมที่ lightweight มากกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังว่าเป็นยังไง ข้างหลังใส่ขนของได้บอกคันนี้ใส่ขนของได้แบบขนจนนอนได้อะเอาจริงๆเอ๊ะคุณเชื่อป่ะเพราะเป็นมินิคูเปอร์แต่คันนี้ขนจนแบบว่าคุณลงไปนั่งขัดสมาธิได้เลยนะ เพราะมันไม่มีเบาะหลัง มันเอาไว้วิ่ง track หรืออะไรเงี้ย คือเขาจะตัดในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่างไป อย่างเช่นนี่สิ่งหลักๆที่เราไม่เห็นเลยคือเบาะหลังนั่งไม่ได้แล้ว เพราะว่าตรงนี้เขาจะให้เป็น roll bar เนาะ สิ่งอำนวยความสะดวกอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่จำเป็นนะครับ คนนั่งไม่จำเป็นสำหรับเจ้า จี พี เอาออกไปเลย ไม่มีเบาะหลังนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ใส่ของได้เลย ไปดูเรื่องห้องเครื่องกันว่าเจ้า จี พี คันนี้ห้องเครื่องเป็นยังไง แล้วก็เครื่องกี่ซีซีขนาดเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ที่บอกว่าสำหรับวิ่ง track เนี่ยแรงมันจะพอไหมนะครับ ไปดูครับสำหรับเครื่องตัวนี้ก็เป็น สี่ สูบเทอร์โบนะครับผมก็คันนี้มีพละกำลังแรงม้าอยู่ที่ สามร้อยหก ตัวจากโรงงานนะครับผมอันนี้ตามแคตตาล็อกเนาะแล้วก็มี torque อยู่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับผมก็แล้วก็สำหรับคันนี้ครับก็ได้มีการทำการ flash จูนเข้าไปใหม่นะครับผมก็ไปจูนที่ Project One จูนเป็น stage หนึ่งเข้าไปนะครับผมแล้วก็มีการเปลี่ยนกรองอากาศเป็น Eventuri โหโคตรหล่อจริงๆนะทุกคนผมชอบมากเลยสำหรับกรอง Eventuri นะมันดูแบบว่ามัน match กับรถอ่ะก็คือ Eventuri ก็คือเขาทำกรองอากาศมาสำหรับพวกรถเอ่อ บี เอ็ม หรือว่าที่เป็นรถ Mini Cooper รถยุโรปอย่างเงี้ย Eventuri เขาทำมาอยู่แล้วซึ่งบอกเลยว่ารายละเอียดดีมากนะเป็นกรองคาร์บอนนะเป็นคาร์บอนแบบคาร์บอนแท้ๆเลยเหมือนเป็น pure carbon ด้วยเนี่ยทุกคนมาดูตรงนี้ข้างในนะครับเป็นกรองเป็นกรองคาร์บอน pure carbon ต้องบอกเลยว่าสวยมากสวยมากๆจริงๆแล้วก็โหมูลค่ากรอง Eventuri ต้องบอกว่า หลากหลายหมื่นบาทอ่ะเนี่ยชิ้นเห็นเป็นชิ้นอย่างเงี้ยถนนย่นทุกที่นะฮะนี่คันนี้ present เลยนะครับผมแล้วทีนี้ก็คันนี้มีการปรับแต่งเรื่องของท่อไอเสียนะครับเป็นท่อไอเสียแบบเป็นไทเทเนียมแต่อันนี้ผมไม่ทราบว่าแบรนด์มันคือแบรนด์อะไรนะครับผมไปฟังเสียงท่อไหมว่าเป็นยังไงแต่บอกคันนี้เสียงท่อโคตรเร้านะครับผมเดี๋ยวไปดูนะครับ ไงเสียงท่อเมื่อกี้ได้ฟังกันนะครับบอกเลยคันนี้ก็คือผมว่าได้อารมณ์มากเลยนะสำหรับคันนี้ก็คือต้องพูดว่าตอนเขาเบิ้ลอยู่กับที่อ่ะคือรอบมันจะตัดไว้อยู่ใช่ไหมมันจะหน่วงรอบเอาไว้ไม่ได้ไม่ได้ลั่นมากแต่คันนี้ตอนซัดนี่คือบอกเลยว่าโหโคตรสนั่นนะฮะแล้ววิ่งแถวเลียบด่วนแถวนี้คือบอกลั่นมากแน่นอนนะครับผมแล้วก็ทีนี้เรามาฟังราคากันสำหรับเจ้า Mini Cooper เจ ซี ดับเบิลยู จี พี คันนี้นะครับผมก็ขอสนนราคาอยู่ที่สามล้านเก้าหมื่นบาทนะครับผมถ้าหากใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางที่ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง หก เก้า แปด หก เจ็ด สี่นะครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับก็เงื่อนไขยังไงต่างๆก็มาคุยกันดูนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้สำหรับใครที่รับชมคลิปนี้แล้วนะครับชอบถูกใจนะครับก็ฝากทุกคนครับกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวถ้าหากว่ามีรถอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นแล้วเป็นไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีรถขายอะไรอัปเดตเนี่ยผมจะเอามาอัปเดตทุกคนได้ดูนะครับผมทุกอาทิตย์นะฮะก็ยังไงฝากทุกคนกดติดตามมาด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ